เฮ้ย ถ้าเกิดว่า เราจะต้อง อุ้มดูแล ใครสักคน มันคงไม่โอเคแล้วแหละนะคะ ลึกๆนะคะถามตัวเองนะลูกลูกต้องการผู้ชายที่เป็นผู้นำจริงไม่จริงลูกต้องการผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษผู้ชายที่เป็นพ่อของลูกเลี้ยงถ้าเขามีลูกชายเขาจะเลี้ยงลูกชายของเขาได้เขาจะเลี้ยงลูกชายให้เขาให้เกียรติผู้หญิงได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเมย์จะต้องมานั่งดึงดูดผู้ชายที่แบบ กำลังโตกำลังเติบโต ดูแลตัวเองไม่ได้ เมย์ก็รู้สึกว่ามันนานเท่าไหร่ล่ะแล้วเขาจะโตเมื่อไหร่ แล้วถ้าเกิดว่าฉันมีลูกแล้วเขาจะสอนลูกยังไง นี่คือเฮ้ยผู้ชายผู้หญิงคิดมากขนาดนี้เลยผู้หญิงคิดมากทุกสเต็ป ผู้หญิงเป็นเพศแม่ผู้หญิงเขาคิดมากเขาคิดว่าถ้าเขามีลูกต่อไปเขาจะต้องดูแลยังไงพ่อเขาของลูกก็จะเป็นยังไงเขาไม่ได้คิดแค่ว่าคุณมีเงินคุณรวย ฉันชอบคุณผู้หญิงไม่ได้คิดแค่นั้น ดังนั้น LADYMAY เนี่ยอยากให้คุณคิด ให้ลึกซึ้งตรงนี้นะคะว่า ใครที่คิดอยากจะเปย์เงินผู้ชายเรื่องของคุณนะแต่ถ้าคุณอยากจะคิดถึงระยะยาวจะคิดถึงว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ควรค่าให้เขาดูแลใส่ใจ คุณต้องคิดหนักๆนะคะคุณต้องคิดหนักๆ